สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม ArtRock นะครับ ก็อยู่กับ Mini World นะครับเวอร์ชัน 1.0.11 นะครับ ซึ่ง เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ วันนี้มีการอัปเดตใหญ่มานะครับ ก็ นี่ได้ skin ใหม่นะครับ เป็น skin ที่ราคา 10 เหรียญมินินะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเอาชีวิตรอด เฮ้ย ไม่ใช่ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองดูว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ ในทะเลทรายมีอะไรเข้ามานะครับโอเค ผมก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับว่ามันมีอะไรยังไงนะครับ แต่ผมต้องหาทะเลทรายก่อน ต้นกล้ากระบองเพชร อ๋อ กระบองเพชรเป็นแบบนี้เลยเหรอ อันนี้คืออะไรอะ มานานยังก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเกมมาเป็นเดือนนะครับ ไม่ได้เข้าเกมมาเป็นเดือน ซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ อันนี้มี ต้นกล้าด้วยเหรอ เมล็ด เอ้ย เก็บเมล็ดได้ด้วย กระบองเพชรมีเมล็ดแล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าเม็ดกระบองเพชรเป็นยังไงก็ มันก็จะเหมือนแก้วมังกรนะครับ ตระกูลเดียวกันเลย แล้วทะเลทรายไปทางไหน ขอเวลาตามหาทะเลทรายแป๊บหนึ่ง เหมือนว่าผมจะเจอทรายนะครับ แล้วนี่อย่างแรกเลย เจอกระบองเพชรแล้วนะครับ โอ้ แล้วก็เป็น เหมือนต้นไม้แห้งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าต้นไม้นี่ชื่ออะไรนะครับ โอ้โห หินต้องสาบ หินทลายลม แต่ละชื่อ โอเคนะครับ บางอันผมก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่ามันใหม่หมดเลย พวกนี้มานานแล้วแต่ขึ้นว่าใหม่นะครับ ก็อาจจะ ข้ามไป จิปาถะก็มีอะไรบ้าง นี่ไงมีพวกเต็นท์ เต็นท์นอนได้ไหม แล้วก็มี ไอ้นี่แผ่น จิตรกรรมฝาผนัง อ๋อ ดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นเปลือกแมงป่องนะครับ ก็จะมีแมงป่องใช่ไหมอุ้ย เสียงอะไรเดียว เนี่ยผมเจอเมล็ด นี่เมล็ดมีดอกด้วย ไม่ใช่ว่ามีแค่เมล็ด มีดอกด้วยนะครับ นี่ แล้วเราก็เจอน้องอูฐ โอ้ยเสียงเดิน อุ้ย เอ้ย กินเมล็ด แล้วก็น้ำลายไหลด้วย มันกินเมล็ดเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> จับได้ด้วย ตัวอูฐนี่ก็เหมือนจะใช้เป็นตัวเก็บของเพิ่มนะฮะ เราต้องใส่อานได้ไหม แล้วอานอยู่ไหนเนี่ย ป้อนทีเดียวอิ่มเลย นี่ ไปเลย มันเหมือนวิ่งเร็วแต่มันไม่เร็ว สวัสดีนกกระจอกเทศ กระบองเพชรน่ารักมากครับ บอกเลย อ่ะ เรามีเต็นท์ เรามีอูฐ เราสามารถนอนได้ไหม โอ้โห แสง ออกแสงด้วยนะครับ เวลานอน เท่มากครับ เต็นท์นี้ ส่วนอันนี้ก็ แผ่นนี้ยังไม่รู้ว่าใช้อะไรนะครับ เรามาเจอพวกนี้นะครับ เป็นพวกยานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกในคลิปต่อไปนะครับ แต่ รู้ไว้คร่าวๆนะครับ ว่ามันคือยา อันนี้เหมือนจะเป็น ระเบิดนะ ผ้าคลุมป้องกันทราย แล้วก็เป็นพวกโล่นะครับ นี่ ผมลองใส่โล่ดูก่อน ใส่โล่หรือว่าใช้โล่ อันนี้ปืนเหรอ บุ้ม ยิงได้ไหม ไหนไม่เห็นมีอะไรออกไปเลย เฮ้ย นอนได้ด้วย ฉลาดนะเรา เฮ้ย โดน มึนงงครับ อันนี้เป็นอะไร ระเบิดเหรอ ระเบิดก็มึนงงเหมือนกัน โอเค ประมาณนั้น เราจะใส่ผ้าคลุมดู เราไม่เห็นหรอก เพราะว่าใช้สกินอยู่ นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาต่อกันเลย อันนี้เงาอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นน้องป่อง ตัวไปไหน โล ไอ้แล้วตัวมันไปไหน อันนี้คือเป็นโล่นะฮะ ดูท่าใช้โล่ ก็เท่เลย แล้วก็เดิน ลองโล่นี้ เท่อะ เท่มาก แล้วก็จะได้สถานะถาวรนะครับ จนกว่าเราจะกดยกเลิกการใช้โล่ นี่ โอเค มีอะไรอีกนะครับ ไปดูกัน เหมือนจะมีต้นไม้ใหม่ใช่ไหม แล้วมันอยู่ไหนไม่รู้ ชอบสุดคือกระบองเพชรนะ เดี๋ยวเราไล่ดูในไอเทมของเราแล้วกัน เรามีแมงป่องแล้วใช่ไหมแต่ว่าแมงป่องมัน เหมือน skin ยังไม่โหลด <laughs> เห็นเป็นเงา เนี่ยเป็นเงาเป็นเงา ชัดเจน เห็นว่ามีหมู่บ้านด้วยนะครับซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าหมู่บ้านไปทางไหนนะครับ แล้วหมู่บ้านมันอยู่ยังไงเราก็ไม่รู้ อยากจะเจออยู่นะเราต้องบินหาก่อน จะได้รู้ว่าหมู่บ้านมันเป็นยังไง จะมีพวกยาพวกโล่เนาะที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนี่ มันคือเครื่องส่งพลังงานอวกาศแล้วก็ขาตั้งนะครับ เราจะส่งไปไหน เว็บ อุ้ยโคตรเท่เลย แต่ยังไม่รู้นะครับว่ามันใช้ยังไงเราค่อยมา เจาะลึกกันในคลิปต่อไป คลิปนี้เรามา บินดูไปก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามา ก็มีอูฐมี แมงป่องเนาะ แต่แมงป่องเราไม่เห็นเราคงต้องบินต่อไปเรื่อยๆนะครับไปหาไบโอมใหม่นะครับ ตอนนี้ผมบินมาสักพักหนึ่งนะครับก็เจอ บ้านของคุณลุงนะครับ มีใครอยู่ไหม มีลุงอยู่นะครับแล้วก็เจอสองหลังติดกัน ส่วนหลังนี้ก็มีบ่อน้ำด้วย โอ้มีทอง แล้วแกก็เก็บไข่นกกระจอกเทศไว้ แล้วตรงนี้ก็คือ น่าจะเป็นหินนะ เพราะว่าเราเจอเมื่อกี้เป็นเขียนว่าเป็นก้อนหินเนาะ โอ้ยขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยนกกระจอกเทศ ลงไป <laughs> ตอนนี้ทะเลทรายก็กว้างอยู่นะแต่ว่า ไม่เจอหมู่บ้านนะครับ หรือว่าหมู่บ้านจะเป็นที่ที่หายาก อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเราหาในคลิปนี้ไม่เจอเราก็อาจจะ ได้ไปหาในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้คือเดี๋ยวจะลองปรับเป็นกลางคืนดูนะครับว่าจะมีผลอะไรไหม ไป มืดตึ๊บ อยากเห็นตัวมันอะ มันไม่เกิด เฮ้ยผมเจอแวบๆมันมุดดินเหรอ เมื่อกี้เจอตัวมันนะไม่ใช่มันบั๊ก หรือว่ามันมุดดินผม เอ้ย ไม่ได้บั๊กเหรอ จะเข้ามาดิเข้ามาเนี่ย ไม่ <laughs> โล่โล่โล่ โล่ไม่ได้ช่วยกันเลย โล่ป้องกันอะไรได้บ้าง เอ้ยโดนตี ใจเย็นใจเย็น <laughs> ยิงไม่โดน โอเค โอเค อย่างน้อยเราก็เห็นตัวมันแล้ว มันไม่ได้บั๊กเนาะ มันไม่ได้บั๊ก มันมุดดิน โคตรเก่งอะ เรายังหาไม่เจอนะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปต่อไปเราอาจจะมาตามหากันนะครับ ว่าเราจะเจอไหมนะครับ แล้วก็มันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ที่ว่าเป็นพวกพายุทะเลทรายอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ แค่มาสำรวจทะเลทรายนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะฮะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย